ประวัติ ปราสาทสต๊กก๊อกธม ปราสาทสต๊กก๊อกธม ตั้งอยู่บ้านหนองหญ้าแก้ว หมู่ที่ 9 ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว อยู่ห่างจากชายแดนประเทศไทย กัมพูชา เป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ปราสาทสต๊อกก๊อกธม เดิมเรียกว่าปราสาทเมืองพร้าว ต่อมาเรียกว่าปราสาทสต๊อกก๊อกธม และปราสาทสต๊อกก๊อกธม คำว่าสต๊อกก๊อกธม เป็นภาษาเขมร คำว่าสต๊อกมาจากคำว่าสต๊อก แปลว่ารก ทึบ คำว่าก๊อก แปลว่าต้นกก และคำว่าธม แปลว่าใหญ่ ดังนั้นสต๊อกก๊อกธมจึงแปลว่า รกไปด้วยต้นไม้กกขนาดใหญ่ ศาสนสถานแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1595 รัชสมัยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่ 2 พุทธศักราช 1593 ถึง 1609 เพื่อประทานแด่พระราชครูที่ลาสิกขาจากสมณเพศ ที่มีนามว่าศรีชเยนทรวรมัน หรือนามเดิมว่าสทาศิวะ โดยที่พระครูผู้นี้มีศักดิ์เป็นพระชามาดาของพระเจ้าสุรยวรมันที่ 1 อีกทั้งยังเป็นผู้ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกถวายแด่พระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่ 2 ปราสาทสต๊กก๊อกธม มีรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมร ประกอบด้วยอาคารสำคัญคือ ปราสาทประธาน บรรณาลัยสองหลัง ล้อมรอบด้วยระเบียงคดและกำแพงแก้ว อาคารทั้งหมดก่อสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลง ซึ่งตกแต่งพื้นผิวในพื้นที่สำคัญด้วยการแกะสลักลวดลายลงบนเนื้อหิน เป็นภาพเล่าเรื่องราวในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และลายพรรณพฤกษาเทียบเคียงได้กับศิลปกรรมในวัฒนธรรมเขมรโบราณ แบบคังผสมกับบาปวน กำหนดอายุได้ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวนิกาย ศิลปะขอมแบบคังบาปวน ปราสาทสต๊กก๊อกธม แปลว่า ปราสาทใหญ่ที่มีต้นกกขึ้นรกรุงรัง ก่อด้วยหินและศิลาแลง หันไปทางทิศตะวันออก ปราสาทประธานตามจารึกกล่าวว่า ประดิษฐานแท่นศิวลึง และฐานโยนี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 15 เพื่อใช้ประดิษฐานรูปเคารพ และใช้ประกอบพิธีกรรม ตามคติความเชื่อในลัทธิศาสนาฮินดู ปราสาทสต๊กก๊อกธม สร้างตามลักษณะศิลปะเขมร ผังของปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีบารายขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า เชื่อมต่อด้วยทางดำเนินประดับด้วยเสานางเรียง มีซุ้มประตูโคปุระ และอาคารมีอาคารระเบียงคดสร้างจากหินทรายและศิลาแลง ล้อมรอบปราสาทชั้นในไว้ มีการค้นพบศิลาจารึกสองหลัก จารึกด้วยอักษรขอมโบราณ เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงอายุการสร้าง ตลอดจนบอกถึงวัตถุประสงค์ของการสร้าง โดยจารึกสต๊กก๊อกธมหลักที่สอง เป็นจารึกที่สำคัญที่มีการกล่าวถึงลำดับรายพระนามพระมหากษัตริย์เขมร สมัยเมืองพระนครถึงพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานปราสาทสต๊กก๊อกธมครั้งแรก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 ต่อมาได้กำหนดเขตพื้นที่โบราณสถาน ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 114 ตอนพิเศษ 81 งองู วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2540 รวมพื้นที่โบราณสถาน 641 ไร่ 2 งาน 82 ตารางวา การจัดตั้งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ กรมศิลปากรได้อนุรักษ์ปราสาทสต๊กก๊อกธม ตั้งแต่พุทธศักราช 2536 ถึงพุทธศักราช 2557 ตามหลักการอนุรักษ์และบูรณะโดยวิธีอนาสติโลซิส บนพื้นฐานของงานโบราณคดี ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์เบื้องต้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว โดยมีลานจอดรถ ห้องสุขา ซุ้มจำหน่ายของที่ระลึก ระบบน้ำ ระบบไฟ และดูแลความสะอาดภายในบริเวณปราสาท